สนามบินอู่ตะเภาหรือท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาจากสนามบินที่ใช้ในราชการกองทัพเรือเพื่อความมั่นคงสู่สนามบินพาณิชย์มาตรฐานสากลแห่งภาคตะวันออกกว่า สี่สิบ ปีที่มีส่วนยืนหยัดขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้านการขนส่งทางอากาศและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สามารถยืนยันได้ด้วยตัวเลขของผู้เดินทางเข้าออกประเทศไทยผ่านท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาเป็นจำนวนกว่า สอง ล้านคนด้วยจำนวนเที่ยวบินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เที่ยวบินต่อปี วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาที่ได้รับการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยในการบินโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้มอบใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะให้แก่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาซึ่งใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะดังกล่าวเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการให้บริการของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกระบวนการตรวจสอบใหม่ตามหลักมาตรฐานสากลนับเป็นปัจจัยสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจต่อผู้ใช้บริการว่าการดำเนินงานและการให้บริการของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาจะเป็นไปด้วยความปลอดภัยต่อทั้งอากาศยานผู้โดยสารสินค้าและผู้ประกอบการ ซึ่งใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาเป็นไปตามที่กำหนดในมาตรา หกสิบทับหก แห่งพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำหนดให้ผู้ดำเนินการสนามบินอนุญาตต้องยื่นคำขอใบรับรองเพื่อให้มีการตรวจสอบการดำเนินงานของสนามบินพร้อมทั้งคู่มือการดำเนินงานของสนามบินว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากล ด้วยพันธกิจที่มีต่อผู้ใช้บริการและด้วยความตั้งใจที่จะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนามาตรฐานการบริการของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาและเพื่อให้ได้มาซึ่งใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกำหนดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาจึงได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านกายภาพอุปกรณ์เครื่องใช้และการปฏิบัติงานเพื่อรับการตรวจประเมินตามกฎหมายกำหนด อาทิ การติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจการตลอดแนวรั้วเขตการบิน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยภายในพื้นที่ทางวิ่ง ทางขับ และลานจอด การควบคุมตรวจตราพื้นที่ความปลอดภัยทางวิ่ง เพื่อให้ไม่มีสิ่งกีดขวางที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่ออากาศยาน เข้มงวดในมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยทั้งปวง ตลอดจนฝึกอบรมพัฒนาความสามารถของพนักงาน เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการให้บริการให้มีความปลอดภัยที่ดีขึ้น จัดหารถดับเพลิงอากาศยานที่ทันสมัยเพิ่มเติม เพื่อดำรงขีดความสามารถการกู้ภัยอากาศยานให้ได้มาตรฐานสากล แคท สิบ จัดให้มีระบบไฟฟ้าภายในท่าอากาศยานที่เพียงพอและมีความเสถียร จัดตั้งจุดตรวจค้นและวิธีปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในเขตการบิน การให้บริการควบคุมการจราจรทางอากาศและข้อมูลพยากรณ์อากาศที่ถูกต้องแม่นยำด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย การทุ่มเทดำเนินการดังกล่าวตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นผลให้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานครบถ้วนตามเกณฑ์กำหนด จนได้รับใบรับรองสนามบิน ปัจจุบันท่าอากาศยานนานาชาติ อู่ตะเภา ระยองพัทยา ได้ให้บริการแก่อากาศยานทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยทางวิ่งยาว สามพันห้าร้อยห้า เมตร ด้วยความแข็งแรงของพื้นผิวที่รองรับอากาศยานขนาดใหญ่ได้ทั้ง โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด โบอิ้ง เจ็ดแปดเจ็ด แอร์บัส สามห้าศูนย์ รวมถึงเครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่อื่นๆ และปัจจุบันสนามบินแห่งนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาภายใต้แผนงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ในโครงการเมืองการบิน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของรัฐบาลที่จะพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป เป็นที่ทราบกันดีว่าความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญสูงสุดของธุรกิจการบิน เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้น จะก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้บริการ รวมทั้งยังส่งผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นที่มีต่ออุตสาหกรรมการบินของประเทศด้วย ดังนั้นการได้รับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ จะเป็นเครื่องยืนยันถึงความปลอดภัยในการบิน ที่ผู้ใช้บริการจะได้รับจากท่าอากาศยานนานาชาติ อู่ตะเภา ระยอง พัทยา นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านการบินของประเทศไทย เพิ่มความมั่นใจให้กับสนามบินอื่นๆที่มีเที่ยวบินเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ อันเป็นการแสดงถึงศักยภาพด้านการบินของประเทศไทย ซึ่งนับว่าเป็นการดำเนินการที่สำคัญและมีส่วนช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการบินของประเทศเป็นอย่างมาก และสร้างการเติบโตทางธุรกิจอื่นๆของประเทศที่เชื่อมโยงให้เกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม สถานที่ท่องเที่ยว และโรงแรมที่พักเป็นต้น ถือได้ว่าการได้รับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา มีส่วนสำคัญในการช่วยยกระดับธุรกิจการบิน ด้วยการสร้างความเชื่อมั่นให้กับการขนส่งทางอากาศของประเทศ ที่สนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ตลอดจนธุรกิจอื่น ๆ ที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโต สามารถเพิ่มรายได้ให้กับภาคธุรกิจภายในประเทศ รวมถึงประชาชนทุกคน ภารกิจของกองทัพเรือ นอกจากการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศแล้ว การขับเคลื่อนและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ยังเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กองทัพเรือไม่เคยหยุดนิ่ง และดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่องเสมอมา การดำเนินงานของกองทัพเรือจนได้รับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการบินของประเทศ อันจะนำไปสู่เป้าหมาย คือความกินดี อยู่ดี รอยยิ้ม และความสุขของคนทั้งชาติ นับเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่เราเหล่าราชนาวีไทย ภาคภูมิใจ